ทานเนื้อย่างกทม หมูกระทะผู้พันคณิต
อ่ะ
พิเศษ แถมฟรี หมวกคลุมผม นี่มีอาหารหลากหลาย เมนูคนเต็มร้านดูสิจะอร่อยไหม จะอร่อยไหม
เขาบอกว่าเวลากินเนี่ย ให้ผสมน้ำจิ้มทะเลผสมกับน้ำจิ้มหมูกระทะ มันจะ เข้ากันเป็นสูตรของเขา
เคล็ดลับความนัว
พี่น้อยดู ติ๊กต็อก
คู่หู ความอร่อย น้ำจิ้มสองสูตร
สั่งไปแล้วชุดใหญ่
ชุดนี้
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท เพราะว่าไม่อยากฝืนไปกินบุฟเฟ่ต์
อร่อยดีน้ำจิ้มทะเล อร่อย อร่อยทุกอันเลยเพราะหิว
ร้านนี้กระทะใหญ่มาก ใหญ่มาก มีที่รอง
พี่ออนนั่งถูกทางมากเลยพี่ ลมพัดมาใส่หน้า
โปรเจกต์ตัวสองนะคะลูกค้าโทรเข้าค่ะโต๊ะสองนะคะลูกค้าใหม่จะอยู่ที่นี่ค่ะ
มันไม่ร้อน เอามาเช็ดเสื้อหน่อยไหม
โต๊ะสองนะคะลูกค้าใหม่จะอยู่ที่นี่ค่ะ
นอนไม่ยากพอดี
มีวุ้นเส้นด้วย
ถ้าแม่จะกินผักไหม
แล้วของคุ้มมะสามร้อย
ไม่รู้เหมือนกันแม่คุ้มไหมล่ะ
ไม่เยอะอยู่
โอ้ยฉีกหน่อยสิไม่ใช่เป็นต้น โอ้ย ฉีกหน่อยสิ เอามาลงเป็นต้นเรายากเลย
พิสูจน์แล้วร้านนี้อร่อยจริงนะคะ แต่ ต้องรีบทาน เพราะมันจะควันเล็กน้อย เตาใช้ถ่านนะคะ หม้อกระทะใหญ่ คุ้มอร่อยค่ะ อร่อยที่น้ำจิ้ม